หนุ่มกรรชัยผวา อาการล่าสุดวันนี้น่าเป็นห่วง หลังตกเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง จากที่ทราบกันว่าหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นผู้เสี่ยงสูงต้องกักตัว หลังใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่พบเชื้อ แต่ก็ยังต้องจำเป็นกักตัวเพื่อสังเกตอาการต่อไป ล่าสุดวันนี้ 13 กรกฎาคม 2564 ได้โฟนอินผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ พร้อมเปิดเผยว่า ตอนกลางวันหลังรายการโหนกระแสยังไม่ทราบว่าผู้กำกับติด พอดีมีคุณหมอมาออกรายการเลยลองตรวจ Rapid Antigen Test ให้ผลเป็นลบ จากนั้นตอนเย็นทราบผลผู้กำกับติดตัวเองเลยกักตัว หนุ่มกรรชัยกล่าวก่อนจบสัมภาษณ์ว่า หวังว่าผมคงไม่ติดนะ ยอมรับว่าก็เหงาอยู่คนเดียวในห้องมันแปลกๆ ธรรมดาต้องทำงานทุกวัน ถือว่าพักผ่อน แต่ติดตามข่าวสารตลอด ขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้ตื่นขึ้นมา ปวดหัว เจ็บคอ น้ำมูกไหล คิดว่าเป็นหวัด กินพาราไป ไปตรวจหาเชื้อแล้ว รอฟังผล อีก 3 วันจะไปตรวจอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย